เอ๊ะ ทำไมสีมันไม่ตรงกันน่ะ พี่ป๊อปคะ
อืม
ทำไมการ์ดตัวจริงกับในจอสีมันไม่เหมือนกันอะ
อ๋อ มันคือเรื่องของโหมดสี ก็คือเวลาการ์ดเนี่ยงานพิมพ์อ่ะมันจะแสดงผลด้วย ซี เอ็ม วาย เค แต่งานจอที่เราดูไม่ว่าจะเป็นจอโทรศัพท์ จอคอม หรือจออะไรก็แล้วแต่แท็บลงแท็บเล็ตมันจะแสดงผลแบบ อาร์ จี บี เราก็ต้องไปมองผ่านกระดาษมันก็เลยไม่เหมือนกัน อันนี้คือเหตุผลหลักๆ ง่ายๆ
แล้วอย่างนี้ลูกค้าจะเลือกสียังไงอะคะ
ต้องบอกว่าเราอ่ะก็มีมาตรฐาน Pantone ของที่ร้านเราเหมือนกันที่ให้ลูกค้าอ้างอิงได้ว่าเอ้ยสีที่พิมพ์ออกไปได้ตามคุณภาพของโรงงานที่เรากำหนดเราก็จะมีเรื่องของ Pantone สี อันเนี้ยทางโรงพิมพ์ทางหน้าร้านทางกราฟิกจะใช้ตัวเดียวกันทำให้ลูกค้ามั่นใจว่างานที่พิมพ์ออกจากเราคุณภาพสีจะไม่ drop แต่ถามว่ามันตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ยังไงมันต้องมีคลาดเคลื่อนกันครับ
ถ้าแบบนี้ลูกค้าเข้ามาอยากได้สีที่เป๊ะตรงใจที่สุดก็คือเข้ามาเลือกที่หน้าร้าน Manita เลยค่ะ
ใช่ครับจะดีกว่าก็มาปูกันแต่เราก็ต้องบอกว่าเออมันก็จะมีการเบี่ยงเบนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็ล็อตกระดาษนั้นๆที่บางทีเราก็คุมตรงนั้นไม่ได้มันมาจากซัพพลายเออร์ใช่ไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ